ว่า หลังๆนี่พวกเราก็หิวแสงแล้วก็ ไม่ได้แสงมานานแล้วก็ไม่คิดว่าใครจะให้แสงเราวันนี้พี่มี่ให้แสงเราส่งเสียงหน่อยกับพี่มี่หนึ่งทีครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นเกียรติค่ะ
เพราะเดี๋ยวหลังจากวันนี้พวกเราจะมอดแล้วครับ
ใจเย็นๆอุตส่าห์ใส่เลือกสีเสื้อมารับแสงขนาดนี้
ทำไมล่ะคะ เนี่ยค่ะกำลังยืนสงสัยอยู่ว่าซิปนี้ติดเผื่อทุกตัวในตู้มาเลยหรือเปล่าคะเนี่ยตรงนี้ ซิปเยอะมากค่ะคุณ
สไตล์นี้
สไตล์เหรอคะคุณเอามาเองหรือว่ามีคนจัดให้คะ
เอ่อ เออ
ต้องบอกว่า ตอนแรกเตรียมมาแล้วครับ
ค่ะ
เตรียมมา แล้วสไตลิสต์พี่มี่ซึ่ง ทีมพี่มี่ตั้งใจกันมากเลย
ค่ะ
ตั้งใจกันทุกคนแม้กระทั่งสไตลิสต์เราเตรียมชุดมาแล้วครับ แล้วเราก็เอาชุดเราไปให้สไตลิสต์ดูสไตลิสต์บอกว่าเอาไปเผาเถอะเดี๋ยวหาชุดใหม่ให้ มันไม่เข้ากันเลยมันไม่ดีนะครับ
ค่ะ ไม่ลงตัวเหรอคะ
ไม่ลงตัว
แต่วันนี้คุณหล่อนะคะ
เพราะว่าสไตลิสต์พี่มี่จัดให้ครับ
อ๋อ เยี่ยมมากๆเลยค่ะชอบไหมคะ
ชอบมากชอบมากครับ
ชอบมากคุณก้องวันนี้เขาไม่พูดเลยนะคะ ปกติพูดเก่งมากเลยค่ะ
พี่หน่อยสิ
รอจังหวะครับ
อ๋อ จังหวะนี้เป็นของคุณแล้วค่ะ ให้
พูดครับ
คุณโรยแป้งอะไรมากลิ่นฉุนมากเลยตรงนี้ได้กลิ่นไหม กลิ่นแป้งอะไร
ครับ คือ เวลาเขาร้อนเขาชอบใช้แป้งครับแล้วทีนี้มันก็จะเป็นแป้ง
อืม
ครับ
พอออกมาเนี่ยตีเข้าจมูกมี่เลย
ดีนะครับที่ให้ออกมาเร็วถ้าช้ากว่านี้จำอะไรไม่ได้แน่นอนครับ
ทำไมล่ะคะ คุณเมาเหรอคะ คุณเริ่มเย็นใช่ไหมล่ะ ใช่แน่ๆเลย ใช่แน่ๆค่ะใช่แน่ๆคุณใส่แว่นกันทำไมอ่ะมี่สงสัยมานานแล้ว
อยากดูคือ
ถอดเลยนะคะ
ก็คือโจทย์คือเป็นบอยแบนด์อยากดูหล่ออะไรเงี้ยครับอยากดูหล่อที่แว่นมันช่วยได้ครับแต่ถ้าถอดปุ๊บมันเด็กบ้านนอกเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ไม่หรอกค่ะ
จริงๆครับ
ไม่เลยค่ะ ก็จริงๆมีเชิญสามท่านนี้มาเพราะว่ามีเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนเพื่อนกันนะคะแล้วก็ได้เจอกันในงานหมู่ค่ะ
ครับ ครับ
หมู่ของพี่โน้ตของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ได้รู้จักจากตรงนั้นแล้วก็คบหากันเรื่อยมา ก็เลยพอมีคอนเสิร์ตเนี้ย ไม่เอาคุณ มาไม่ได้ นะคะ มองอะไรกันเหรอคะ พี่ก็มองด้วย มีอะไร
เขายังติดใจอยากให้พวกเราถอดแว่นอยู่ครับพี่มี่ครับ
อ๋อมี่ไม่ได้ยิน คุณถอดเอาใจมิตรรักมี่หน่อยไม่ได้เหรอคะ
อ่ะใครอยากให้ถอดส่งเสียงใครอยากให้ถอดส่งเสียง 1 2 3
ใส่เถอะ เดี๋ยวเราร้องเพลงต่อกันไม่ได้ค่ะเพราะว่าคุณอะต้องจ้องเนื้อมี่รู้คุณเลยต้องใส่ <laughs> ใช่ไหมคะโอเคหล่อใช่ไหมคะคนไหนหล่อสุดคะพี่โจ๊กหล่อสุดค่ะไปเดินแบบรอบนึงดีกว่าค่ะเดินแบบรอบนึงดนตรีค่ะขอแบบในแบบหล่อๆมัน <laughs> เร็วกว่านี้ได้ไหมคะเอาทำไมกลับแบบนี้ล่ะคะแต่มี่เชื่อว่าการเดินแบบสู้คุณก้องไม่ได้อันนี้เขาสายหล่อไปแล้วแต่คุณก้องนี้ลีลาเขานี่
ขอบคุณมาก
number one แล้วค่ะพวกเรารู้กันดีอยู่
พี่บอกแล้วว่าตอนอยู่ในห้องให้เตรียม
ผมน้อมรับเลยครับ
ไม่เตรียมอะไรทั้งนั้นค่ะพวกคุณสามคนจะต้องโดนบังคับนี่ไม่ได้เตรียมนะคะ
แล้ว
นี่บอกเลยอันนี้
เขาเอาไอ้กล้องเปิดก่อนด้วย
คุณมีความสามารถ
จริงๆกล้องต้องปิด
ต้องปิดเหรอคะ
กล้องต้องปิดผมไม่ต้องออกเลยนะครับเพราะว่า
ทีเด็ดคืออยู่ตรงนี้
มันไม่มีอะไรเลยครับเพราะผมไม่มี
มีเอาตัวไฮไลท์เอาไว้ตอนจบไงคะ
โอเค
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ
ได้ไม่มีอะไรครับพี่ๆครับผมออกไปมันจะไม่มีอะไรเลยพี่ๆช่วยกรี๊ดให้ผมหน่อยแล้วกันเอาแบบลาดหมอเปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วยนะครับเปิดไฟเปิดไฟ
มาแล้วค่ะดนตรีมาแล้วค่ะ
เปิดไฟแฟลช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 เสียงอยู่ไหนเสียง
แจกไปเลยค่ะแจกไปเลยค่ะโยนไปเลยค่ะไปไปเลยค่ะสุดยอดค่ะสุดยอด
ผมก็ต้องเนี่ยนะครับพอมันไม่ได้มีความสามารถทางศิลปินอะไรมากมันก็ต้องแจกของ
รู้ได้ไงพวกคุณอะเก่งเก่ง
ผมชื่นชม
คุณ
skill การเอาตัวรอดของเพื่อนผมนะ
เมื่อกี้ถ้าให้ดูจริงๆก็คือการหนีตายนะครับก็คือการทำอะไรต่อจากก้องห้วยไร่คือการหนีตายครับหนีตาย
เข้าเรื่องได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะ ก็คือมี่เนี่ยก็ตั้งกรุ๊ปไลน์ขึ้นมามี่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะชวนพี่ๆมาเป็นแขกรับเชิญ มี่ก็เลยตั้งชื่อห้องนี้ว่าสี่จตุรเทพเพราะว่า
อันนี้ของจริง
จริงใช่ค่ะคุณไม่ทราบใช่ไหมคะ
เรา
ทีมงานเขาขโมยโทรศัพท์มี่ไปก๊อปปี้อันนี้
เราไม่ได้พูดคำหยาบกันในนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับโอเค
ไม่มีใครเคยพูดคำหยาบกับมี่เลยสามท่านนี้นะคะแต่เวทีอื่นมี่ไม่แน่ใจค่ะเคยตามเห็นอยู่หลายประโยคอยู่เหมือนกันค่ะ
โอเคครับผม
แต่ยังไม่เคยเห็นพูดกับมี่นะคะ ก็เลยคุยกันค่ะว่าเอ๊ะเราอยากจะร้องเพลง นะคะ เอมี่คืออันไหนนะคะพี่โต
ผมว่า
มี่
พี่มี่เป็นอันบนสุดนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ
มี่คือสีเขียวเหรอคะ
พี่มี่พูดว่า ไหนดีที่มันจะสมศักดิ์ศรีพวกเราเหล่าจตุรเทพ
ขอโทษการสะกดนะคะบางทีมี่ก็
คิดว่าน่าจะเป็นถามว่าเพลงไหนดีนะครับและก้องก็ตอบว่าวัดพระศรีมหาธาตุ
อ๋อไม่นัดกันที่ไหนนัดคุยที่ไหนดี
อ๋อ นัดกันที่ไหนดี
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่มี่ก็ขำก้องก็บอกว่าขอโทษครับท่านพี่ผมพลั้งปากด้วยความไม่ตายไม่ หากได้มีเจตนาล่วงเกินท่านพี่ไม่ผมพี่มี่ก็บอกว่าพี่โตมีอะไรสั่งสอนน้องเล็กไหมครับ ผมก็ไปตบเขาทีหนึ่งแล้วบอกว่าให้สำรวม แล้วเขาบอกว่าชอบสั่งสอนต่อหน้า พี่มี่ก็ตอบว่าวิธีอะไร ก้องตอบว่า
ไม่ได้
ผมจดไว้หมดแล้วครับว่าเขาจะต้องโดนอะไรอ๋อนี่ผมโอเคนี่เป็นผม
ค่ะ ใช่คุณไงฟันหลอตรงนั้น
อ๋อนี่ผมเองโอเค
ใช่ค่ะ มี่ก็เลยบอกว่า
แล้วก้องพูดว่า โอเค
มี่บอกว่าเนี่ยคุณมามี่ตั้งแต่มี่มาคบพวกคุณเนี่ยทุกคนมองมี่เป็นตลกไปหมดแล้วจริงมี่ไม่ได้เป็นคนตลกมี่เป็นคนจริงจังและซีเรียสมากๆคุณก็ทราบ
ครับ
จริงๆพวกผมสามคนมองว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนจริงจังพอผมมาอยู่กับพี่มี่พวกผมเลยเป็นคนตลกนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ <laughs> ทุกวันนี้ไม่ ทุกคนเข้าใจว่าผมเป็นตลกเพราะว่ามาอยู่กับพี่มี่นะครับ
ค่ะ
อ๋อพี่มี่ก็คิดเหมือนกันเหรอครับ
มี่คิดเลยว่าเมื่อก่อนมี่เป็นคนแบบ แทบจะไม่คุยอะไรกับใครเลยอะเดินก้มหน้าแล้วก็ซีเรียสตลอดแต่พอมาเจอแล้วมันเหมือน มันเอาไม่อยู่ไปเองแล้วมันก็ออกตลก แล้วเราก็เลยไปค้นภาพสี่จตุรเทพก็คือมีหลี่หมิงแล้วเราก็เลยมาตัดต่อภาพนี้ส่งไปนี่คือปก ซึ่งตอนนั้นพี่โตบอกว่า พี่โตอ่านต่อได้ไหม
ก็คือ
พี่ก้องอ่านพี่ก้องได้ไหมคะ
ครับ พี่มี่เป็นคนบอกเองว่าไม่อยากให้ทุกคนมองภาพพี่มี่เป็นตลก ผมก็เลยตัดต่อแบบนี้เลยครับ คิดว่าน่าจะน่ารักดี F4
ไม่ใช่ F
อ๋อสี่จตุรเทพครับ
สี่จตุรเทพใช่ค่ะ
ไม่อยู่แล้วครับไปเล่นที่ไหนดี คือความตลกนี่มันเลิกไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าใครติดแล้วมันก็จะติดยาวจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยครับ ใช่ครับ
เโอเค ก็ประมาณนี้สรุปไม่ได้งานอะไรจากการตั้งกลุ่มไลน์นี้นะคะไม่เคยคุยเรื่องงานอะไรได้เลยเพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วมันก็จบไปแบบไม่ได้อะไรนะคะ มี่ก็เลยท้อแล้วก็บอกทีมงานว่า ยกเลิกเขา3คนเลยแล้วกันค่ะ มี่ไม่รู้ว่ามิตรรักมี่จะได้อะไรจากการที่เขามายืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วพอจากนั้นสักพักหนึ่ง มี่ก็ได้ไปงานบวชพี่ก้อง
ครับ
ค่ะพี่ก้องบวช
ครับ
นะคะอันนั้นเมื่อสักต้นปีมั้งคะ
ต้นปีครับพี่มี่ครับ
ต้นปีนะคะก็คือเขาบวชตอนเช้า
ครับผม ครับ
แล้วมี่ก็เลยไป กราบตอน
กราบครับ
ช่วงเที่ยงนะคะก็บวชมาได้4ชั่วโมง
4 ชั่วโมงถ้วนครับผมใช่
ค่ะพอมี่เข้าไปถึงปุ๊บก็เจอพระก้องนั่งอยู่บนแท่นอยู่ในศาลา
ครับ
รูปงามมาก นั่งปุ๊บแล้วก็บอกกับมี่ประโยคแรก โยมพี่มี่ สบายดีไหมแล้วก็เก๊กเสียงแบบพระอะค่ะ มี่ก็เลยงงว่า เอ๊ะพอใส่ผ้าเหลืองแล้วเป็นพระได้ทันทีเลยเหรอเนี่ย สักพัก มี่ก็นั่งอยู่นั่งฟังค่ะ เริ่มเทศมี่เลยค่ะเทศยาวมากเทศเหมือนว่าศึกษาพระธรรมมาหลายปีค่ะ
ใช้คำว่า ด้วยความที่คนชอบมองว่าผมเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือไม่มีสาระครับ
ค่ะ
ทีนี้คิดว่า คงจะมีวิธีเดียวที่จะทำให้พี่มี่รู้สึกว่าผมมีสาระและน่าเชื่อถือคือบวชครับผมก็เลยบวช
ค่ะ
ก็โทรก็เช็คด้วยว่าวันนั้นพี่มี่มีคอนเสิร์ตที่สกลมาแน่นอนครับใช่
ใช่ค่ะ ใช่ต้องไปเพราะว่าน้องชายบวชนะคะ
สาธุครับโยมพี่มี่
พอไปถึงก็เนี่ยค่ะเป็นรูปเนี้ยค่ะแล้วท่านก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็เทศมีประมาณเกือบชั่วโมงแล้วมี่ก็หัวเราะไม่หยุดเลยมันคือมันรับไม่ได้อะค่ะว่า
ครับ
มันเป็นไปได้ด้วยเหรอคะ
พี่มี่ขอตัว
ค่ะ
10 นาทีเพื่อออกไปหัวเราะ
ใช่มี่หัวเราะไม่หยุดเลยมี่ไปขำอยู่ข้างศาลาตรงฝั่งเนี้ยค่ะแล้วมี่ก็มองไปแล้วมี่ก็แบบนี่เหมือนมี่เดินเข้าไปในละครเรื่องหนึ่งอะ
ผมครับ
แล้วก็มีกล้องนำแสดงอยู่เป็นพระ นะคะโยมพี่มี่เนี่ยผมนะถือศีลแล้วผมก็ทำสิ่งนั้นมันเป็นอย่างนี้แหละครับชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะโยมพี่มี่ไม่ เดี๋ยวบวช4ชั่วโมงใจเย็นแป๊บนึง มันเข้าถึงเร็วเหรอคะหรือยังไง
ครับผม พอดีอ่านในเน็ตครับ
โอเคเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวล
ครับ ครับ
มี่ก็เลย ไลน์กลับไปแจ้งคุณอีกว่า ยกเลิกไม่ได้ เพราะว่าทีมงาน จ่ายมัดจำคุณไปแล้ว
ก็เลยต้องลุยกันต่อครับ
อันนี้เรื่องจริงค่ะ ค่ะ ก็เลยงั้นเรามาเจอกันเราคุยกันดีกว่าว่า เราอยากทำอะไรที่มันซีเรียสจริงจังเพื่อให้มิตรรักของมี่ได้เห็นศักยภาพของ พี่ๆทั้ง3คนนี้จริงๆเขาเป็นคนร้องเพลงเพราะมากๆค่ะลองเทสเสียงให้มิตรรักฟังนิดนึงประโยคเด็ดเลยค่ะ
คือ พี่มี่ ใจเย็นครับ พวกคุณก็เหมือนพี่มี่นะครับคือคิดไปเองว่าพวกเราเก่ง คือพี่มี่บอกว่าพวกคุณเป็นคนเก่ง ผมก็ พี่เอาอะไรมาคิด แล้วเขาก็อยากให้พวกเรา โชว์ความจริงจังให้มิตรรักแฟนเพลงของพี่มี่ฟังอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
เราก็ พวกผมไม่มีจริงๆนะครับ <laughs> มันไม่มีจริงๆนะครับ
เนี่ยอย่าบอกแล้วอย่าไปแจกหมวกเขาความมั่นใจหายไปหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อน
แต่พี่มี่เนี่ย
พี่โจ๊กยังยืนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยไม่ได้ยินเสียงมานาน <laughs> พักหนึ่งแล้ว
แต่พี่มี่เขาเป็นเหมือนโปรดิวเซอร์ครับเขาบอกว่า
ครับ
พวก you เก่งพวก you ต้อง โชว์สิ่งเจ๋งๆที่พวก you มี
ทีนี้ผมมองว่า
อ่ะยังไม่จบเลยแหมโอ้โหเมื่อกี้คุณก็ได้เรื่องบวชตั้งนานแล้ว
อ๋อขอโทษครับ พี่ปูนานไป
โอเคโอเคโอเคอ่ะคุณต่อเลยคุณต่อเลย
ครับผม
ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะ พี่โต พี่โจ๊กอาจจะไม่มั่นใจว่าตัวเองมีศักยภาพเสียงเพราะไหมแต่ผมมี
เห็นไหม ถึงตายเลยนะตรงเนี้ยพี่โตสู้ไหมคะ
ผมมี ไปดูในผลงานดีกว่าครับ
ไม่ต้องเดินหนีคุณอะไรต่อไป คุณสักประโยคสองประโยคหน่อยไหมคะ
ไม่มี
ไม่เอาไม่เอา เข้าเรื่องเข้าเรื่องค่ะ
โอเค
อยากเห็นคุณร้องเพลงภาษาอังกฤษค่ะ มี่ไม่เคยฟังคุณร้องเพลงภาษาอังกฤษเลย มิตรรักของมี่ ไม่อยากฟังเหรอคะ โอเคโจทย์คือทำอะไรที่เราไม่เคยทำค่ะ
ครับ
โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เรา
แต่ว่า
เราเซตฉากให้มันดูจริงจังนิดนึงไหมฮะ
เราอยากเป็นแบบว่าบอยแบนด์นะคะบอยแบนด์
โอเค
ตรงนี้ก็ได้
ใส่แว่นก่อน
คุณตรงนั้นตรงนั้น
แว่นหาย ต้องใส่แว่นเลย
ใส่แว่นก็ได้ค่ะหมวกขอคืนก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
เอาไปเลยครับเอาไปเลย มีหมวกก็ไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นครับ
แน่สิคุณ
ขอเสียงดีกว่าครับขอหมวกขอเสียงดีกว่าครับ
พี่มี่ครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปจริงจังผมขอกินน้ำหน่อยได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ผม
คอแห้งเหรอคะ
คอแห้งหมดแล้ว
โอ้ตื่นเต้นด้วย
ขอเติมด้วยก็ได้ครับเพราะว่า
ตื่นเต้นหรือเปล่าตื่นเต้นไปใช่ไหม
ตื่นเต้นจริงๆครับพี่มี่ครับ
งั้น
ไม่เต้นครับไม่เต้นแต่แบบว่าเพลงนี้คือ
เหรอ งั้นไปพักก่อนไหมคะ พักข้างหลังก่อนแล้วค่อยออกมา
ไม่เป็นไรครับพร้อมครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ครับไม่เดี๋ยวหกครับ
จะจิบน้ำไหม โอเค มีจะร้องได้ไหมเนี่ย อ่ะ เข้าที่เลยค่ะ ได้ไหม พร้อมนะคะ Warm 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 เลยค่ะ warm เลย เพราะเวลาเข้าเพลงมันหยุดไม่ได้นะคะ คุณต้อง มาค่ะ ขอดนตรีค่ะ